สวัสดีครับ ในเวลานี้ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนั้นก็ได้เดินทางมาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้ายแล้ว โดยมันก็จะถึงจุดตัดสินแล้วว่าสโมสรใดจะเป็น 4 ทีมสุดท้าย ที่จะสามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้ในฤดูกาลนี้ ซึ่งในวันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับ 5 โคตรมิดฟิลด์แห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เป็นจอมทัพผู้กุมชะตาของทีม ซึ่งถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ตามมากันเลยครับ และสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณพักยก 54 มีครบทุกค่ายเกมแหล่งรวมความสนุกมีครบทุกการเดิมพัน สนใจแอดมาเลยที่แอดพักยก 54 โดยเรามาเริ่มกันที่โค้ชมิดฟิลด์แห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนแรกได้แก่ โจชัวคิมมิชมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันวัย 28 ปีจากสโมสรบาเยิร์นมิวนิก โดยสำหรับโจชัวคิมมิชเขาคือมิดฟิลด์คนสำคัญที่นำทัพเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกทะลุเข้ามาถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย แบบเก็บชัยชนะได้ 8 นัดรวดที่ลงเล่น ซึ่งมันยังเป็นการตบทีมยักษ์ใหญ่ของยุโรปอย่างบาร์เซโลนาเปแอสเชและอินเตอร์มิลานได้แบบทั้งไปและกลับอีกด้วย แต่ทว่าในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนี้บาเยิร์นนั้นต้องมาพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ หลังจากที่บอร์ดบริหารของทีมทำการปลดยูเลียน นาเกลมันกุนซือหนุ่มไฟแรงที่พาทีมชนะ 8 นัดรวด และการที่ต้องเจอกับแมนซิตี้มันดูจะเป็นงานที่หนักหนาสาหัสเกินไป และนั่นมันทำให้บาเยิร์นบุกไปพ่ายแพ้มาก่อนถึง3-0เลยทีเดียว โดยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้โจชัวคิมมิชนั้นลงสนามให้กับบาเยิร์นไปแล้ว 8 นัดทำไปได้ถึง 3 แอสซิสต์ โค้ชมิดฟิลด์แห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 2 ได้แก่เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซมิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาวัย 22 ปีจากสโมสรเชลซี โดยในรายของเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซเขานั้นโชว์ฝีเท้าได้อย่างยอดเยี่ยมตั้งแต่ยังลงเล่นอยู่กับเบนฟิก้าในตอนช่วงต้นฤดูกาล ซึ่งเขาพาเบนฟิก้าจบในอันดับที่ 1 ของกลุ่มสุดแข็งที่มีทีมอย่างเปแอสเชและยูเวนตุสร่วมด้วย ก่อนที่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายเอ็นโซ่ เฟร์นานเดซนั้นจะกลายมาเป็นนักเตะใหม่ของเชลซี และสามารถพาทัพเชลซีที่ฟอร์มไม่เป็นชิ้นเป็นอันพลิกกลับมาชนะดอร์ทมุนด์ไปได้ด้วยสกอร์รวม2-1 และทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยในศึกยูฟ่าฤดูกาลนี้เอ็นโซ่ เฟร์นานเดซนั้นลงสนามให้กับเบนฟิก้าและเชลซีไปทั้งหมด 12 นัด ยิงไปได้ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ โค้ชมิดฟิลด์แห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 3 ได้แก่ปิโอตอร์ ซิลินสกี้มิดฟิลด์ทีมชาติโปแลนด์วัย 28 ปีจากสโมสรนาโปลี โดยสำหรับซิลินสกี้เขาคือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ยิงประตูได้มากที่สุดในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกปีนี้ โดยจากการลงสนามให้กับนาโปลี 9 นัดซิลินสกี้นั้นยิงไปได้มากถึง 4 ประตูและยังทำไปได้อีก 2 แอสซิสต์ซึ่งในรอบแบ่งกลุ่มเขาช่วยให้นาโปลีคว้าอันดับที่ 1 ของกลุ่ม A ที่มีทีมรองแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลอยู่ร่วมด้วย ก่อนที่ในรอบ 16 ทีมสุดท้ายซิลินสกี้นั้นจะช่วยให้นาโปลีถล่มเอาชนะแฟรงก์เฟิร์ตไปได้ 5-0 และทะลุผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ ซึ่งเกมในรอบ 8 ทีมสุดท้ายแม้ว่านาโปลีนั้นจะบุกไปแพ้เอซีมิลานก่อน1-0 แต่ทว่าเกมในบ้านของนาโปลีมันก็มีสิทธิ์สูงที่พวกเขาจะเอาชนะได้เช่นกัน โค้ชมิดฟิลด์แห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนที่ 4 ได้แก่ ลูก้า โมดริช มิดฟิลด์ทีมชาติโครเอเชียวัย 37 ปีจากสโมสรเรอัลมาดริด โดยสำหรับลูก้า โมดริชเขาคือกองกลางที่เปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของทัพราชันชุดขาวเรอัลมาดริด ซึ่งจากฝีเท้าและมันสมองที่ยอดเยี่ยมของเขา มันช่วยให้มาดริดนั้นทะลุเข้ามาได้ถึงรอบ 8 ทีมสุดท้าย ในแบบชนิดที่ว่าถล่มเอาชนะลิเวอร์พูลไปได้ด้วยสกอร์รวม6-0 ในรอบ 16 ทีมสุดท้าย และยังสามารถเปิดบ้านกุมความได้เปรียบหลังเอาชนะเชลซีไปได้ก่อน2-0 ซึ่งสำหรับนักเตะที่อายุมากถึง 37 ปีแบบเขา ต้องบอกเลยว่ามันสุดยอดมากๆ เพราะในช่วงอายุมากขนาดนี้นักเตะหลายคนนั้นแขวนสตั๊ดกันไปหมดแล้ว โดยในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ลูก้า โมดริชนั้นลงสนามให้กับมาดริดไป 7 นัด ยิงไปได้ 2 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์ และแล้วก็มาถึงโคตรมิดฟิลด์แห่งศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกคนสุดท้ายได้แก่ เควิน เดอบรอยน์ มิดฟิลด์ทีมชาติเบลเยียมวัย 31 ปี จากสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ โดยสำหรับเควิน เดอบรอยน์นี่คือหนึ่งในมิดฟิลด์ที่ว่ากันว่าดีที่สุดในโลกฟุตบอลณช่วงเวลานี้ ซึ่งการจ่ายบอลแบบ killer pass ของเขานั้น แทบไม่มีนักเตะคนไหนในยุคนี้ที่จะสามารถลอกเลียนแบบได้ และจากฝีเท้าที่ยอดเยี่ยมที่คอยคุมจังหวะการเล่นของทัพเรือใบสีฟ้า มันจึงทำให้แมนซิตี้นั้นถูกยกให้เป็นทีมเต็งแชมป์อันดับที่ 1 ของศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาลนี้ โดยหลังจากที่ถล่มเอาชนะบาเยิร์นไปได้3-0ในรอบ 8 ทีมสุดท้ายนัดแรก มันทำให้เควินเดอบรอยน์นั้นลงสนามในศึกยูฟ่าไปแล้ว 6 นัด ยิงไปได้ 1 ประตูกับอีก 3 แอสซิสต์